ลาบเป็ดแบบบ่คาวเด้อจ้ะ <laughs> มีเคล็ดลับลาบเป็ดแบบบ่คาวเด้อจ้ะ เพราะว่าเคยไปกินเมืองไทยบางบางร้านเนาะแต่มันคาวจ้ะที่ว่าเอามาลวนใส่น้ำร้อนน้ำสุกแล้วนี่มันจะคาวจ้ะ มันจะบ่แซ่บมันจะคาวเป็ดแม่นแท้เป็ดอยู่เมืองนอกมันกินคาวแห้งจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้องปองไปเพื่อนๆชาว YouTube เอฟ ซี ทั้งหลายที่น่ารักน่ารักจ้าสวัสดีเด้อจ้า มาจ้ามากินข้าวจ้ะกินข้าวกับลาบเป็ดต้มเป็ดนะจ๊ะเนาะหลังจากเฮ็ดต้มเป็ดเสร็จแล้วก็ลาบเป็ดก็เฮ็ดเสร็จนะจ๊ะเนาะ มากินซื้อมาตัวหนึ่งตัวบักใหญ่หนึ่งจ้ะ อันเฮาก็มาแบ่งเฮ็ดอีกเครื่องตัวก็ว่าจะต้ม ตุนเฮ็ดอัน ข้าวหน้าเป็ดหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดอิหยังประมาณนี้เนาะแต่เนาะ เครื่องหนึ่งก็เฮ็ดจังซี่ล่ะ ก่อนสิกินก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในเด้อแต่เด้อท่านผู้ชมทั้งหลาย ขอบคุณหลาย ๆ ที่เขามาเบิ่งมาชมขอบคุณหลาย ๆ จ้าเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะแต่เนาะ ไปเขามาหาแล้วก็คอมเมนต์ทิมไว้ย่าๆก็จะไปหาทุก ๆ คน ก็จะไปหาสาแหน่ก็ต้องขอโทษขออภัยหลาย ๆ เด้อแต่เด้อ บางคนก็จะไปหาสาแหน่ไปหาสาแหน่ก็คือแบบว่ากับเพื่อนใหม่เขามากด Subscribe ให้แล้วก็แบบว่า ก็ท่าแหน่จักหน่อยเนาะแต่เนาะจังไปหากันคันไปไว้หลายมันก็หลุดมันก็จะออกจากกันเนาะแต่เนาะ เพื่อว่าให้ความแน่นอนคันไปเบิ่งแล้วย่าๆก็ไปเบิ่งให้จบคลิปจังสิกด Subscribe ให้กันเนาะมันจังบ่หลุดรับรองว่าบ่มีหลุดถ้าย่าๆไปหาเนาะทุกคนเนาะแต่เนาะ ถึงแล้วก็จะไป ถึงแล้วก็เบิ่งให้บางคนก็เบิ่งให้สองคลิปเนาะจ้ะจังจังจังกดให้ ก็เบิ่งให้ ย้อนแบบว่า อันนั้นให้เนาะแต่เนาะเพื่อสิว่าจังไดล่ะ ชดเชยให้นะนะจ๊ะชดเชยให้เนาะ มาเด้อจ้ามากินนำกันจ้ะ บ่เว้าหลายใหญ่ห่างเว้าหลายมันหิว ขอลาบไป ใบมะกรูดทอด อืม ต้มเป็ดสดน้ำโกโก้ ข้าวนี่ก็ตากลมไว้ แข็งมาแต่เนาะข้าว มันต้องใส่ มีผ้าขาว แต่อย่างเดียวบ่มีผักกะเดาเนาะจ้ะเนาะผักกะเดา อยู่บ้านเฮาแหล้วมันมีกิน อยู่เมืองนอกนี่หายากจ้ะ ลาบเป็ดคันบ่อยากให้มันคาวเอามาลวนซะก่อนเด้อจ้ะท่านผู้ชมโอ๊ยโอ้ยบ่แม่นเอามาผัดจ้ะเอามาผัด ผัดใส่กระเทียมเจียวซะก่อนจ้ะ เพราะว่าถ้าเอาไปลวนน่ะมันคาวจ้ะมันคาว เคล็ดลับก็คือบอกตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ เคล็ดลับยายาเฮ็ด กินกับทอดใบมะกรูดกรอบๆ พริกทอด ยายาเปิดไว้สองช่องแล้วจ้ะ YouTube เพิ่มให้ได้ทั้งสองซับผู้ใดไปหา ช่องใหญ่กับช่องใหญ่มาหามันช่องน้อยช่องน้อยมาหาแล้วจ้ะ ผักชีเรา กินข้าวกับลาบเป็ดอยู่บ่บอน กินโดนไปบ่น้อย เบื่อบ่จ้ะท่านผู้ชม ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ โชคดีมีความสุขเด้อจ้ะเด้อท่านผู้ชมจ้าบ๊ายบายจ้ะ